ไปที่บ้าน ได้ครับได้เดี๋ยวผมโทรตามแม่มาก่อน แม่ผมอยู่สุพรรณเดี๋ยวผมเดี๋ยวแม่ผมมาดูด้วย แม่ผมเป็นคนแบบห่วงลูกชายฮะ ครับผมเดี๋ยวนะ นะฮะก็ดีใจมากๆนะครับผมเดี๋ยวมีรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกลับฮ่องกงด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเที่ยวกันที่นั่งเดียวเหรอ ฮะทิชชู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ เหงื่อออกปะเหงื่อออกไหมไม่ออกนะ เอาละเมื่อกี้นี้ เช็ดเหงื่อแล้วโยนไป มันมันจะดีเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผมพูดเล่นคือผมไม่ได้ให้ถอดเสื้อมาให้ผมเช็ดหน้า นี่เสื้อใครเนี่ยเสื้อพี่เหรอครับขอบคุณมากนะครับผม ผมเช็ดเบาๆพอ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะ ไม่ต้องถอดแล้วนะ ไม่ต้องถอดแล้วนะผมพูดเล่นเลย เอาละเพลงต่อไป ผมเชื่อว่าวันนี้มีมี นะครับแล้วก็จะบอกว่า แฟนๆกันนภัทรหลายคนเนี่ยมี มีทุกเพศทุกวัย ใช่ไหมฮะมีตั้งแต่วัยเด็กนะครับผมวัยรุ่นวัยสาวๆอ้อจนถึงวัย วัยโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะครับเพลงต่อไปครับเพลงนี้ผมมอบให้กับทุกคนแล้วกันที่เคยดูผมประกวดร้องเพลงในเวทีเดอะสตาร์ปีหกแล้วก็เป็นเพลงที่ผมเนี่ยเคยใช้ประกวด แล้วก็เป็นเป็นที่เลื่องลือกันว่าผมร้องเพลงได้เพราะมากๆนะครับผมก็อยากจะร้องเพลงนี้ให้กับทุกคนจริงๆครับเพลงฮะน้ำตาแสงไต้ครับผม หล่อจริงๆคนอะไรก็ไม่รู้
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำครั่งครวญ ถ้อยคำ จะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัย น้ำตา อาบแห้ง เพียงแสง ด้วยพื้นสวย แวว หัวใจ แล้วแสงตา น้ำจากตา แสง และแก้ว อันล้ำค่า ปรางเพื่อ แสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตาแสงตา ดื่มใจ ที่ร้าวระบม ไม่อยาก คลาดขวัญ พิรม จำใจ คม จำไปจาก นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่ เอ๋ย
ขอบคุณมากครับผม